สวัสดีครับแฟนเพจประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับมื้อนี้พามาเบิง PCX นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่าผมพาเบิงด้านหน้าก่อนเดี๋ยวกันนะครับตัวหน้าตัวนี้จะเป็นตัวลาย Kevlar มานะครับตัวเดิมมันจะเป็นสีแดง แต่ว่าตัวนี้เขาจะใส่ลาย Kevlar มาพร้อมล้อโล่มาให้ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ต้องถอนหายใจกันลึกๆนะครับช่วงนี้ผู้ใดสิซื้อ PCX นะครับโอ้โหราคาราคาแรงแห้งครับช่วงนี้ราคาแรงแห้งครับอดใจกันแน่เด้อครับช่วงนี้ใครจะซื้อต้องทำใจแน่เรื่องราคา PCX ครับถ้าเป็นตัวนี้ก็มีอยู่หลักเจ็ดขึ้นนะครับหลักเจ็ดขึ้นนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับมาพร้อมชุดแต่งนะครับเป็นล้อโล่บันไส้นะครับผมแล้วก็พร้อมโช้คหลังที่เป็นโช้คแต่งนะครับผมเป็นสีขาวแดงนะครับตัวนี้เป็นรถแต่งแต่งภายนอกนะครับใส่แต่ล้อโล่นะครับอ่าส่วนพวกเครื่องพวกชุดสียังเป็นสีเดิมทั้งทั้งคันเลยนะครับผมตัวนี้ก็โช้คหลังก็เป็นของ วาย เอส เอส นะครับ วาย เอส เอส นะครับสีแดงตัดสีขาวถือว่าสวยนะครับตัวนี้ผมคิดว่าตัวนี้แต่งออกมาถือว่าลงโตนะครับผมโดยรอบคันรถคันนี้ถือว่าสวยแล้วราคาก็ถือว่าแรงนะครับยอมรับตรงๆว่าราคาถือว่าแรงนะครับตัวนี้ผู้ใดสนใจสามารถมาเบิ่งได้ที่ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับแต่ถ้าจะซื้อ PCX ช่วงนี้ต้องทำใจเรื่องราคานิดนึงนะครับผมรวมคันนี้จะเป็นรถเดิมแต่ว่าจะแต่งแค่ภายนอกเอานะครับใส่ล้อโล่มากครับเปลี่ยนแค่โช้คหลังนะครับผมทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมนี่รถจอดอยู่ที่ประเทืองมอเตอร์สาขาเดชอุดมนะครับสามารถสอบถามได้ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก สอง